กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม YouTube Television Facebook Television Twitter Page และ Instagram ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพ ในประเทศไทยนั้นถ้าพูดกันว่าการออกกฎหมายมากดหัวประชาชนเป็นเรื่องยิ่งใหญ่มากของชนชั้นผู้ปกครอง ในอดีตการถ้าหากว่าท่านศึกษาดีๆนะครับท่านที่เคารพครับผลไม้บางชนิดนี่เขาห้ามประชาชน เอาไปปลูกเองนะ ต้องเป็นเรื่องของผลไม้พิเศษที่ได้รับอนุญาตเสียก่อน ใบกระท่อมกัญชานี่นะครับท่านที่เคารพถ้าพูดกันในมุมบวกก็ถือว่าประชาชนที่แอบปลูก ถือว่าเป็นผู้ที่มียศถาบรรดาศักดิ์ เพราะว่าใบกระท่อมกัญชาในอดีตน่าจะมีคุณประโยชน์ให้แก่ประชาชน เพราะฉะนั้นจึงถูกกฎหมายบังคับไม่ให้ประชาชนทั่วไปปลูกได้ ท่านผู้ฟังเชื่อไหมครับว่าข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวนี่สถานภาพก็แตกต่างกัน เนื่องจากว่ามีจารีตประเพณีวัฒนธรรมต่างๆมากมาย ทุกวันนี้ก็มีการพูดถึงเรื่องเมล็ดพันธุ์พืชพี่น้องประชาชนก็กำลัง ฟัง อยู่แล้วก็เข้าใจกันไม่ลึกซึ้งเท่าไหร่ เพราะยังไม่ประสบด้วยตัวเอง ทุกวันนี้เรามีโจรสลัดทางการเกษตร มาอาละวาดในโลกนี้ครับท่านที่เคารพ พืชผักบางชนิด ต่อไปนี้ไม่สามารถที่จะเอาเม็ดมาจากต้นแล้วก็เพาะพันธุ์ได้ ต้องซื้อเม็ดของเขาอย่างเดียวที่ทำมาเป็นซองเป็นซอง มันกำลังระบาดทั่วไปในโลก เล็กๆใบนี้แต่ว่าในโลก ที่ผมว่าเล็กนี่สำหรับพี่น้องประชาชนแล้วมันไม่เล็กเอาเลยนะครับมันใหญ่โตมาก เพราะความไม่เข้าถึงไม่เข้าใจ และก็ไม่คิดว่าเรื่องที่ มันอยู่กับตัวเรานี่ทำไมมันถูกคนมาขโมยไปได้และบังคับให้เราไปซื้อเม็ดมาปลูกได้ ต่อไปมะละกอพริกขี้หนู แตงโม ไม่มีทางที่จะแพร่พันธุ์ได้ด้วยตัวเอง ในอดีตผมเกิดมาในชนบทนี่นะครับท่านที่เคารพครับ ก็ พืชพันธุ์ทั้งหลายที่เม็ดโตลูกใหญ่ เราก็จะเก็บไว้ทำพันธุ์ แล้วก็ขยายพันธุ์ไปจาก ผลหมากรากไม้เหล่านั้นแหละครับแต่ต่อไปนี้ไม่มีทางแล้วนะครับ ผักบางชนิดนี่ผมซื้อมาจากตลาดแล้วก็มาปักไว้ข้าง กำแพงบ้าน เอาน้ำรด สักพักตายนะครับท่านที่เคารพ อันนี้ก็เป็นหัวเรื่องที่จะเชิญชวนพี่น้องประชาชนให้มาคิดกัน ว่าณนาทีนี้ประเทศไทยเราไม่ได้ปกครองด้วยระบบประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นนาทีนี้กฎหมายที่เขาจะออกมากดหัวประชาชน มันเป็นเรื่องของชนชั้นผู้ปกครองจะต้องสมคบกับนายทุน เพื่อที่จะ ได้สมประโยชน์ร่วมกัน ผมไม่ได้กล่าวเกินเลยไปเลยนะครับท่านที่เคารพ ท่านเห็นไหมครับทุกวันนี้ถนนลาดพร้าวนี่ขนาดโควิดแท้ๆเมื่อสองวันนี้ผมไปธุระ ทางรามคำแหงแล้วก็ผ่านมา โมโนเรนรถติดรุงรังเลยครับทางลอยฟ้า เต็มไปด้วยปูนซีเมนต์ทั้งนั้นแหละครับท่านที่เคารพ ผมนี่เป็นนักเดินทางไปทั่วโลกแล้ว ก็เห็นได้ชัดว่าถ้าเป็นถนนแคบๆถนนที่แออัดมันก็ไม่ควรจะขึ้นข้างบนเนี่ยมันควรจะมุดเป็น รถไฟใต้ดิน ซึ่งถนนรัชดาภิเษกก็ทำกันแล้วแล้วก็ทำกันทั่วไปหมดแหละครับแต่ทำไมตรงนั้นไปโผล่ขึ้นใต้ดินได้ ผมในอดีตคณะกรรมาธิการการคมนาคมเป็นเลขานุการ เชิญบริษัทต่างๆจากทั่วโลกมาบรรยายสรุปให้ฟังกัน เขาก็บอกว่าประเทศไทยรฟมนี่ทำถนนใต้ดินเนี่ยแพงเกินไป จริงๆแล้วลดได้อีกครึ่งหนึ่งสมมุติว่าสองแสนล้านก็ทำแค่แสนล้านก็ยังได้กำไร นี่ความจริงจากแม็กแลบที่ทำ จากผู้ตรงถึงเซี่ยงไฮ้ ก็มาบรรยายให้เราฟังด้วยวิศวกรเขาก็มาพูดให้ฟัง ว่าประเทศไทยนั้นมีคอร์รัปชันกันมาก แล้วสถาปัตยกรรมที่พุ่งขึ้นไปข้างบนเป็นคอนกรีตเป็น กิจกรรมโสโครก มันก็จะก่อให้เกิดภาวะรุงรังในอนาคตของเมืองหลวงได้ หลายๆประเทศเขารื้อกันแล้วแต่ประเทศไทยเราก็เพิ่มมากขึ้นหกปีมานี้นะครับพี่น้องประชาชนมาติดใจกันเรื่องโควิดแต่ลืมไปแล้วนะ ก่อนที่โควิดจะมาเราพูดถึงเรื่อง สองจุดห้า พี เอ็ม หรือว่าภาวะฝุ่น มากมายเหลือเกินนะครับท่านไปดูให้ดีตอนนี้ขึ้นทั่วไปหมดทั้งด้านถนนลาดพร้าวด้านนนทบุรีด้านถนนศรีนครินทร์นี่ เลอะเทอะไปหมดครับฝุ่นละออง แต่ตอนนี้คนเราลืมกันไปหมดแล้วว่าฝุ่นละอองนี่มันไม่เกี่ยวแล้วตอนนี้ตกใจกันเรื่องปิดจมูกโควิดอย่างเดียวเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เลยเลอะเลือนไป ทั้งหมดที่ผมนำร่องเพื่อที่จะนำมาสู่ว่าวันนี้เรามีกฎหมายพิลึกกึกกือออกมาทุกวี่วัน จนพี่น้องประชาชนก็ไม่ได้สนใจใยดีทั้งๆที่มีรัฐสภาแล้ว เมื่อไม่กี่วันนี้ก็มีพระราชกำหนดพิเศษพิเศษเกี่ยวกับการประชุมทางอิเล็กทรอนิกส์ มีกฎหมายพิเศษพิเศษเกี่ยวกับคุ้มครองตราสารหนี้มีกฎหมายพิเศษพิเศษที่ออกมาเพื่อที่จะกู้เงิน เกือบสองล้านล้าน ในรูปแบบของพระราชกำหนด ฉุกเฉินหรือพระราชกำหนดพิเศษนั้น ตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองก็เขียนไว้ชัดเจนว่าพระราชกำหนดที่คณะรัฐมนตรีออกใช้นั้นใช้ได้แต่ต้องมาขออนุมัติต่อรัฐสภาโดยด่วน โดยพลัน โดยรวดเร็ว และถ้าหากว่าอยู่ในสมัยปิดประชุมก็ต้องมาขอ เปิดประชุมวิสามัญผมพูดหลายครั้งแล้วแต่ว่าเสียงของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอย่างนายเทพไทยเสนพงศ์ก็กลับพูดพาให้ไฟเฟไปว่าขณะนี้ประชาชนเดือดร้อนเรื่องโควิด จะมาเปิดประชุมวิสามัญสภากันให้เสียเวลาทำไมไปโน่นเลยโดยที่ไม่ได้ดูว่าคนที่เปิดไม่ได้เป็นเรื่องของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือสมาชิกวุฒิสภาแต่เป็นหน้าที่ของคณะรัฐมนตรี วันนี้ครับท่านที่เคารพครับผมมีเรื่องสำคัญที่จะมาบอกให้ท่านทราบว่า มีพวกของกระทรวงดิจิตอล ก็กระซิบกระซาบกับผมและก็สำนักนายกรัฐมนตรี บอกว่าทุกวันนี้เนี่ย ข่าวกรองแห่งชาติ เขามีพระราชบัญญัติข่าวกรองแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ข่าวกรองแห่งชาตินี่นะครับท่านที่เคารพครับเป็นอำนาจลึกลับ เหมือนเกตาโปอะไรทำนองนั้นหรือหน่วย เอส เอส ของฮิตเลอร์ การต่อต้านข่าวกรองหมายความว่าการดำเนินการเพื่อต่อต้านการกระทำของต่างชาติหรือองค์การก่อการร้าย ที่มุ่งหมายจะให้ได้ไปซึ่งความลับของชาติ หรือทำลายความมั่นคงแห่งชาติโดยการจารกรรมการบ่อนทำลายการก่อวินาศกรรม และการก่อการร้าย การข่าวกรองของทางการสื่อสารหมายความว่าการใช้เทคนิคและการดำเนินกรรมวิธีทางเครื่องมือสื่อสารด้วยการดัก รับการติดต่อสื่อสารทางสัญญาณวิทยุเพื่อให้ได้มาซึ่งข่าวเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของต่างชาติหรือองค์กรก่อการร้ายอันอาจจะมีผลกระทบกระเทือนต่อความมั่นคง แห่งชาติอีกวรรคนะครับการรักษาความปลอดภัยพลเรือนหมายความว่าการให้คำแนะนำช่วยเหลือและกำกับดูแลส่วนราชการฝ่ายพลเรือนราชการส่วนท้องถิ่น และรัฐวิสาหกิจในการดำเนินการเพื่อรักษาความปลอดภัยแก่เจ้าหน้าที่หรือสถานที่เอกสาร และสิ่งอื่นๆของทางราชการให้พ้นจากการจารกรรมการบ่อนทำลายการก่อวินาศกรรมและการก่อการร้าย มาตราสี่ให้มีสำนักข่าวกรองแห่งชาติมีอำนาจหน้าที่อย่างนี้ มีอยู่หกมาตราเท่านั้นแหละครับท่านที่เคารพ ออกสมัยพลเอกเปรมติณสูลานนท์นายกรัฐมนตรี สั้นๆง่ายๆความมั่นคงของชาติ อำนาจครอบจักรวาลเลย เขากำลังจะทำและขยายผลเพื่อให้เข้ามาสู่สื่อโลกโซเชียล ต่อไปนี้เขากำลังจะร่างกันอยู่ว่าต่อไปนี้ ภาพถ่ายภาพที่ทำให้เกิดความไม่มั่นคงของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ทำลายสถาบันราชการ ก็จะไม่ให้มีในโลกโซเชียล และถ้าใครมีก็ถือว่าจะต้องลงโทษรุนแรง เห็นไหมครับ ในยุคเผด็จการเขาก็สามารถที่จะห้ามได้ต่อไปนี้เขาจะห้ามภาพ ที่แสดงถึงยายตั้นแสดงถึงเสนาบดีพุทธว่าได้ทำความรุนแรงให้กับหน่วยราชการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติพาสมัครพรรคพวกไปฉี่ราดฉี่รถ ต่อไปนี้ใครเอาภาพเหล่านั้นมาโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าตัว ก็ถือว่ามีความผิดได้ ก็เขียนได้ทั้งนั้นแหละครับท่านดีครับแล้วข่าวกรองแห่งชาตินี่ก็ถือว่าอะไรที่ทำให้ ราชการเสียหาย ก็ถือว่าใครไปเผยแพร่โฆษณาออกไปในกสทช.สื่อวิทยุโทรทัศน์สื่ออิเล็กทรอนิกส์ก็มีความผิดทั้งนั้น อาจจะเป็นผู้ก่อการร้ายหรือผู้สนับสนุนก่อการร้าย นี่คือความรู้ที่ทั้ง หลายต้องมาช่วยกันหานะครับท่านที่เคารพ ระบบเผด็จการเขาออกกฎหมายเพื่อจะกดไม่ให้ใครมากระทบกระเทือนต่ออำนาจแต่ถ้าระบบประชาธิปไตยกฎหมายพวกนี้ก็ไม่ออกผมเองเป็นอดีตคณะกรรมการปฏิรูปการเมืองก็พยายามออกกฎหมายพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสาร ของทางราชการทุกเรื่องประชาชนสามารถขอดูได้ในทุกหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นตุลาการบริหารหรือนิติบัญญัติเขาสั่งการว่ายังไงขอดูได้สำนวนการสอบสวนเขาให้การกันว่าไงขอดูได้ในฐานะผู้มีส่วนได้เสียเห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่ ประชาธิปไตยทำเพื่อประชาชน แต่เผด็จการ เขาก็จะออกกฎหมายนั้นเพื่อเอื้ออำนวยให้อำนาจและทุน เข้ามาทำได้ทุกประการแม้กระทั่งทำให้สถาปัตยกรรมโสโครกเกิดขึ้นใน เมืองหลวงอันเป็นเมืองฟ้าอามร ท่านก็ติดตามกันอย่างกระพริบตานะครับสวัสดีครับ